นะลูกมันทีมันออกตัวหนึ่งไปวิ่งไปล่างวิ่งไปบนอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับไม่งวดที่ผ่านมาที่แม่ส่งมาให้ผมนะ567กับ234เข้า52เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะอีกงวดนั้นมันออกที่มันออก17อ่ะ
ครับ
ที่มันออก ที่มันมาล่าง มันมาล่างไปแล้วมันมาอะไรนะเลขอะไรนะล่างอ่ะ
งวดไหนแม่
รู้สึกมันจะเป็น119เนาะ
ครับผม
แต่มันมาตั้งแต่19แล้วก็มามัน123แล้วก็123ชนกันใช่ไหม
โอ้เป็นตัวเด่นเนาะ
มันก็มาออก11ไง 411
โอ้ครับครับ
จ้าแล้วมันทีนี้งวด มาออก ไอ้17แม่ก็ถูกแต่งวดนี้มันได้234ใช่ไหมเล่า
ครับ
แล้วก็567ใช่ไหม
ครับ
แล้วแม่งวดนี้แม่ฝัน <laughs> เลยแก้ผ้าเดินเข้าวัด
อื
<laughs> ว่า
ม
เอาจะ6226หมดไป5-6 พันเนี่ย
ครับ
52ไม่เอาอ่ะเอาจะ62อ่ะลูก
ครับ
โอ้ยเสียดายเสียดายแบบสุดชีวิตเลยหมดไป6,000 กว่าบาท โอ้ยถึงวันนี้มันได้อันเนี้ย567เหมือนเดิมอ่ะตัวเก่าอ่ะลูก
567
ไม่ที่แม่ส่งมาให้ผมมันสองตัวใช่เหรอ
สองตัวก็มีมันมีสองตัวก็มีอ่ะ9กับ0นี่แหละตัวเด่นที่สุดอ่ะ
ครับ
งวดนี้9กับ0กับ5 6 7เนี่ย แล้ว
เอา
มันไปชนกันอ่ะสามหลักเลยลูก
แล้วจังไปซื้อ
5
ครับ
เฮ็ดเวียกบ่แล้วเทื่อ
5 6
ยังแต่เฉพาะที่ซื้อ
6 7 8แล้วก็5
พาไปซื้อ
6 7 5 6 7อย่างเงี้ย
ซื้อเองบ่
แล้วเรา
ครับ
ได้ตังค์ไปตัด
จะเอาตัวไหนอ่ะ
อยู่กับแม่ปะ
ผมก็จะเอาที่ตัวแม่ส่งมาให้ผมนั่นแหละ
โอ้พ่อเขียนเลข
เนี่ย 9กับ0ไงเด่นที่สุดในโลกเลย
เออ 9กับ0กับ6กับ7น่ะ
ขา
จ้า
เออ
มีแค่นี้ก็คือถ้า6มาก็60 69ถ้า7มาก็70 79ก็มีแค่นั้นละมั้งลูก
ครับผม
จ้า
งวดนี้มั่นใจเนาะแม่เนาะ
แม่มั่นใจอ่ะแม่จะไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้สัก20 ใบอ่ะ
โอ้
ครับ
แม่ชอบ70มากเลยเพราะว่า
โอ
มั้น ไอเนี่ย แม่จะเล่าให้ฟัง
ครับ
แม่ไปทำอีกมัน ได้012มันก็ชน0ไง
ครับโอ
แส้ดงว่า9มันเหลือน้อยใช่ไหม
ครับก็มีตัวเด่นเนาะแม่เนาะ
เราเอา9 เป็นตัวรองสิ แม่คิดสวยมาตั้งแต่แม่อายุ20นะเนี่ย
เอา เหรอโอ้โห
มันกี่สิบปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วแม่
อันนี้แม่ ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ69แล้ว
โอ้ยังไม่แก่เนาะ
โอ้ยนี่จะเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนแม่20
ครับ
งวดนะสมัยก่อนน่ะแม่ถูกตลอดเลย
ครับ
แม่อยู่ดีๆแม่ก็เป็นเองเจ๊นมันตามไปอ่ะ
อืม
แม่ถูกได้โอ้ได้เงินเยอะ
เอา งวดที่ผ่านมาเมื่อวันได้ไหมแม่
แม่มาดักตัวเดียวก็เล่น 53ล่างไงเขาบอกว่ามี5
เออ
ล่าง ทีนี้เราก็เลยเอา62ดิ62ก็บนอ่ะ
ครับ
ล่อไปตัวตั้ง 4-5 พันนู่น
อืม มาออกบนออก
โอ้ย 53ล่อไป 1,600
ครับ
เลยไม่ได้กินเลยฝันว่าแก้ผ้าเดินเข้าวัด โอ้ยทุเรศมากเลยแม่น่ะ โอ้ยลูกไอ้หลานเอ้ย ทำไม มันซวยแบบสุดๆ
โอ้อะ
เอางวดนี้เอาใหม่แม่
โอ้อันนี้เพิ่นจับคู่ให้แล้วบ่นี่
เอาไอ้ตัวนี้เลยยังไงก็ศูนย์ยังไงก็ศูนย์มาอย่างล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้
แม่มันต้องมีแน่ๆเลยอ่ะทำไงแม่ก็ซื้อล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าจับคู่มันได้79
เดี๋ยว
70เนาะแม่เนาะ
จ้าก็คือไอ้79 69 เดี๋ยวคือเอาเป็นตัวรองแล้วกัน60
70 6
70นี่เราเอาเป็นตัวจริงหนอ
โอ
เน้นที่ศูน้ย์
เน้นที่70กับ60นะแม่เนาะ
จ้าเอาตัวจริงอันนี้เป็นตัวรองลูก
ครับ
แม่น
จ้า
คันแม่นวิ่งก็วิ่งศูนย์นี่เนาะ
ถ้าวิ่งวิ่งศูนย์เนาะแม่เนาะ
5 6 7ยังไม่พลาดหรอกอย่าเพิ่งไปวิ่งศูนย์
เหรอ
วิ่ง5กับ6ไว้ก่อน6 6กับ7เอา6กับ7ไว้ก่อนอย่าไป้นี่
โอ ครับผม
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่ง6กับ7
ครับ
อย่ามันชนกันหลายหลัก
ครับผม
จ้า
มันก็
มันไม่พลาดเลยนะลูก
ชนของผมก็ชนกัน
ชนใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ6กับ7เนี่ยวิ่งไปเถอะ
ครับ
อย่าไปวิ่ง ไอ้จะฆ่าไอ้อย่าเพิ่งไปนี่มันกับมันเลยเพราะว่ามันชนกัน3-4หลัก
เอาที่แน่ๆนี่คือ6กับ7ไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็ศูนย์เนี่ยตัวสำคัญเลย
ครับผม
9 กับ0เนี่ย
ครับ
แล้วงวดนี้มันได้เลขอะไรเปล่าได้เลข908 90ก็8เราจะไปเอาทำไมอ่ะ
โอ้ โอ้
8ไม่ต้องเอามาใส่เลย
ครับเอา9กับ0เนาะแม่เนาะ
จ้า งวดที่แล้วมันได้อะไรเปล่าลูก
อืม ครับ
มันได้5 6 6แล้วของเราอ่ะ2 3 4รอบแม่ก็เลยบอกเอา5 6 7แม่ก็เลยมาใส่อย่างนี้
ครับ ไม่งวดที่ผ่านมาแม่ส่งมาให้ผมผมไม่ได้ลงให้ FC ดู
อ๋อไม่เป็นไร
เออเข้า52 เนาะ
เข้าหาสองตรงบ่
จ้า
เออ เดี๋ยวงวดนี้มันได้สี่ตัวสี่หางนะแม่เนาะ
จ้าได้แค่นี้แหละยังไง
ครับ
ก็มีอย่างคิดว่า สำหรับแม่นะล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่ว่านะ
โอ้
ครับ
ศูนย์
ล้าน
ผม
เนี่ยยังไงก็ต้องมา
เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่มาหลักเจ็ดก็หลักหน่วย
ครับ
หกกับเจ็ดเก้ากับศูนย์มากันได้บ่พอแต้ม
9กับ 0เนี่ยเนาะ
ครับ
ถามแม่เพิ่นเนี่ย
อ่ะ
หกกับเจ็ดเก้ากับศูนย์มากันได้บ่ถามแม่เพิ่นเนี่ย
6กับ7มันเคยมาด้วยกันไหมแม่
มันไม่มาด้วยกันหรอกมั้งลูก
อืมบ่มาด้วยกัน
ก็คือมันหลายงวดแล้วอ่ะ
อืม ครับ
มันไม่โผล่ด้วยกันมันจะมาคู่ของมันนี่แหละ
อ่าน
ก็คือไอ้มันเลขคนละหลักนะลูกก็คืออันนี้แม่เอาอ่ะ456 456จะเล่าให้ฟัง4 4 5 6เนี่ยมาเอามา ใส่สองตัวล่าง
โอ
แล้วก็4 5 6ก็ใส่สองตัวล่างแล้วก็มาบวกเป็นไหนเป็นอันนั้นอ่ะเป็นไหนร้อยมาลัยลงมาน่ะลูก
้ ครับ อืม
เอ
อืม
อ
จุดร้อยอะไร
เป็นร้อยมาลัยอย่างเดียวบวกเป็นร้อยมาลัยแม่ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารอะไรทั้งนี้น่ะ
สูตรร้อยมาลัยบ่ อืม
ครับ แม่
เออ
แม่หลักร้อยไม่มีบ่แม่
ลูกอีที่นะ
เผื่อ
แม่ไม่เคยมีหรอก
FC จะได้ถูกสามตัวจะได้ เงินเต็มกระเป๋าเร็วด้วยแม่
เอ้ยแม่กับพยายามหาแม่ทำไม่เป็น
<laughs> ครับ
ทำไม่เป็นจริงๆไม่อุดตับก็ทำไม่เป็นอะไรแม่ก็ทำไม่เป็นแม่ทำหวยมาตั้งอายุ19แล้วมั้งไม่ถึง20หรอก
อื ม ถือว่า40-50 ปีกว่าแล้วเนาะแม่เนาะ
เอออันนี้มันก็จะ7แล้วอ่ะปีหน้าเนี่ย
ครับ
แม่ก็ 7แล้วลูก
อืม ครับโอ้แม่ยังเก่งตาดีเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ตายังไงมันก็ดีแต่มันก็คือมันสมองเรามันไปทางนี้
<laughs> ไปทางเลขหมดนะ
จริงๆ แต่ก่อนเบอร์ทองอ่ะเนาะ
ครับ
บริษัทลุงแฟนลูกแฟนยายอ่ะก็ทำงานเนาะบริษัทสายไฟฟ้าน่ะ
ครับ ครับ
ซื้อเบอร์ทองถูกตั้ง10 งวดเลยข้างล่าง
โอ
โอ้
ก็คือข้างล่างข้างบนก็คือข้างบนสมัยก่อนนะเนาะ
้ ครับผม
50 ตังค์50 ตังค์โอ้สมัยก่อนถูก10 งวดตั้ง10 งวดจนเขาไม่ขายให้อ่ะ
เออ
เขาไม่ขายให้เลย เบอร์ทองอ่ะ
ครับก็มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผมขอบคุณมากครับแม่ ขอให้โชคโชคมันมันโชคโชคมันมันเนาะแม่เนาะ
จ้าไม่เป็นไรลูก จ้าหาเจ๊แดงอันนี้นะ
ครับผมแม่ครับผม
จ้า
ครับครับขอบคุณครับแม่
จ้าจ้า
ครับครับครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
มาเร็ว
แนวทางของแม่สมุทรปราการเนาะครับผู้ชม งวดวันที่16มีนา2566เอ้าอันนี้บนอย่างเดียวบ่พอเตรียมให้ในบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
โอ้บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆ52
เข้าหาสองตรงเลยดิ
แม่น
โอ้เสียดายเนาะบ่ได้ลงคลิปเนาะ
โอ้ยหมดคนมึงเกือบพันเลย
อืมคนเบิ่งดีดิ ที่แล้วเข้าหาสองตรงเลย
เออ52ตรงๆเนาะ
แม่โอ้แสดงว่าเก่งตัวนี้ แม่นตัวนี้
แม่นเลย
สรุปประมาณจัก
อืม
นาทีหนึ่งบ่1นาทีก็บ่เป็นหยังต่อ
หลัก10 6กับ 7 หลักหน่วย9กับ0จับคู่ก็มี7
แคปหน้าจอไว้
9 6 9 7 0 6 0เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
แนวเน้นที่ศูนย์
โอ้เน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเด้อเน้นติดศูนย์ เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเฮาพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม